Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o brega é bom. Menina, fica à vontade, entre e faça a festa. Me liga mais tarde, vou adorar, vão nessa gata. Me liga mais tarde, tem balada. Quero.
สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในรายการ Gorry GameMer นะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการอัพคลิปลงยูทูปยังไง ให้ไวนะ มาดูกันเลยครับอันดับแรกต้องมีโปรแกรมนี้ครับ Format Factory นะ ไปหาลิงก์โหลดเอานะครับ แล้วก็เข้าไปที่โปรแกรมนี้นะ แล้วคุณก็เลือกครับว่าคุณจะแปลงไฟล์เป็นไฟล์อะไร ผมแนะนำเลยนะครับให้เป็น FLV นะครับเพราะมันจะอัพคลิปลงยูทูป ก็คลิกเข้าไปเลยนะเพิ่มแฟ้มนะ เลือกวิดีโอที่คุณอัดไว้นะผมเป็นเอาเป็นวิดีโอนี้นะกดตัวเลือกไม่ใช่ ทำไมนะกดการ ตั้งค่าขาออกใช่นะ พอกดเพิ่มแฟ้มแล้วเลือกวิดีโอแล้วใช่ไหมการตั้งค่าขาออกนะ และปรับตรงนี้ครับขนาดวิดีโอนี่ครับปรับให้เป็นประมาณนี้ครับ 50% กดตกลง แล้วก็ตกลงอีกทีฮะ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ฮะแล้วกดเริ่มนะ นี่ฮะเสร็จสมบูรณ์แล้วฮะ แล้วเราก็ไปดูวิดีโอกันนะ ไปที่โฟลเดอร์ปลายทางนะ เพื่อไปดูวิดีโอ อันนี้หรืออันนี้ เอ๊ะ ผมพอดีผมอ่านไว้สองอัน นี่ฮะอันนี้ฮะเห็นไหมฮะ แล้วก็ เลือกวิดีโอที่เราอัดไว้ แบบนี้ ผมขอเช็คกันว่าใช่วิดีโอที่ผม ได้อัดไว้หรือเปล่า โอเคครับใช่ครับ แล้วก็ไปลงยูทูบกันเลยครับเข้าไปที่ Google ครับ ไม่ใช่เข้าไปที่ YouTube นี่เร็ว แล้วไปที่อัปโหลดนะ ที่อัปโหลดแล้วกด อัปโหลดนะ แล้วอย่าเพิ่งอัปโหลดนะ ให้เรา พอเรา เปลี่ยนไฟล์เป็น FLV เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ เราก็จะได้วิดีโอมาเป็นอย่างนี้นะ นี่ฮะให้เรากดคลิกขวา แล้วกดนี่ครับ อันเนี้ยอ่านว่าอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออก กดเข้าไปนะ เราจะได้เข้ามาอีกวิดีโอนึงนะ และเจ้าตัวเนี้ยเราเวลาเราจะลงยูทูบเนี่ยห้ามเอาอันนี้ไปลงนะให้เอาอันที่เรากดคลิกขวาแล้วกด Shift Cut เนี่ยเอาเป็นลงฮะอันนี้ฮะเอาเป็นลง เพราะมันพอลงปุ๊บมันจะลงไวมากฮะเพราะ มันช่วยลดอะไร ลดอะไรทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย เอาเนี้ยกดเลือกไฟล์ที่จะอัปโหลด ไปที่เดสก์ท็อป นี่ครับวิดีโอที่เรากด Shift Cut ที่ขวาแล้วก็ Shift Cut ไปเมื่อกี้ ให้เลือกวิดีโอที่เรากดขวาแล้ว Shift Cut นะให้เอาวิดีโอต้นฉบับนะ นี่ครับ นี่เรียบร้อยนะ แล้วก็รอนะ อันดับแรกก็เปลี่ยนชื่อวิดีโอไปเลย นะ นี่ครับ เสร็จแล้วครับ เหลือก็รอการประมวล นี่ครับแค่นี้ก็ เรียบร้อยฮะ นี่ของคุณก็ลงได้แล้วนะ ก็ขอจบการ สอนเท่านี้นะขอบคุณครับ นี่ครับ เห็นไหมครับแป๊บเดียวครับเสร็จลงได้แล้วฮะ